สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะแนะนำการนำเครือของต้นตำลึงนะครับ ไปปักชำนะครับ เนื่องจากต้นตำลึงในสวนของผมนะเครือใหญ่มาก แล้วก็มันขึ้นต้นไม้สูงมาก ไม่สามารถนำยอดไปรับประทานได้นะครับ ผมจึงตัดสินใจตัดเครือนะครับ แล้วนำไปปักชำนะครับ เริ่มต้นเราก็ขุดแปลงนะครับ ที่จะนำต้นตำลึงไปปลูกนะครับ ให้เตรียมแปลงให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ผมเตรียมแปลงแล้ว ผมก็นำปุ๋ยหมักซึ่งหมักไว้เรียบร้อยนะครับ มาโรยที่บนแปลงที่ขุดนะครับ ก่อนที่จะนำ ก้านของตำลึงมาปักชำนะครับ ก็โรยปุ๋ยหมักไปก่อนนะครับ ให้ครบตลอดทั้งแปลงนะครับ ตอนนี้ผมก็ไปตัด เครือของตำลึงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งมันเป็นเครือที่ใหญ่มากนะครับ เราต้องเอามาตัดเป็นท่อนๆนะครับ ตัดท่อนละประมาณ 1 ฟุตนะครับ ผมก็จะปักชำ ต้นของตำลึงนะครับ ก็ขุดไปนิดนึงนะครับ แล้วก็เอาดินถมครับ หลังจากที่ปักชำเครือตำลึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นำน้ำใส่บัวมารดให้ชุ่มนะครับ แล้วนี่ก็คือขั้นตอนการขยายพันธุ์นะครับนำเครือตำลึงมาปักชำเพื่อให้เกิดต้นใหม่นะครับ วันนี้วันที่ 29 ตุลาคมนะครับ เรามาดูซิว่าจะใช้เวลากี่วัน ต้นตำลึงถึงจะงอกขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วผมจะมาอัปเดตให้ทราบนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ